ขึ้นชั่วโมงเดียวนั่นล่ะ ขึ้นเบิดมื้อก็บ่มีคนว่าดอกประคำ แต่ว่าเฮาก็ขี้คร้านเนาะ ขึ้นชั่วโมงเดียวนั่นล่ะ คนเขาจบแล้วขึ้นชั่วโมงเดียวแล้ว บางคนขึ้นแค่ 20 นาทีก็มี ขึ้นแค่ 20 นาทีคือสิเห็นอีหยังวะ ฮอดบ่ทันมีคนเข้ามาอยู่ ข้อยบ่ทันเว้าเลย ข้อยบ่ทันเว้าเลย แต่ว่าประคำลาวก็น่าฮักเด้เนาะ ลาวขยันไลฟ์สดอยู่ดอก เดี๋ยวนี้ประคำก็ได้ ประคำลาวขยันเว้า ขยันเว้าอยู่ดอก เอฟซีลาวหลาย ข้อยคนมักเว้า <laughs> ข้อยคนมักเว้า ประคำว่า ข้อยคนมักเว้า กะได้เว้านำทูในไลฟ์บ้านนั่นละ นั่นละ กะมีความสุขไปวันๆ คุณนาโกก็หัวเราะ คุณนาโกก็หัวเราะมาเด้อค่ะ มันชาร์จแบตมันคือบ่เข้า โทรศัพท์สิเจ๊งแล้วยังบ่ทันได้เงินอยู่ โทรศัพท์สิเจ๊งไปเครื่องหนึ่งแล้ว เงินบ่ทันได้อยู่ วันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคมนี้ วันเข้าพรรษาไปทำบุญเข้าวัด อ๋อ อ๋อ คุณยงยุทธน่ะนะ วานนงนาท ชาแนลก็ไปทำบุญอยู่ค่ะ วานนี้ก็ไปถวายธูปเทียนสังฆทานอยู่ งวดหน้าก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ สาธุ สาธุ สาธุจ้า บ่แม่นทำบุญหวังผลดอกเนาะ แต่ว่าธรรมดาเนาะ ของจิตใจมนุษย์เนาะ บางเทื่อทำบุญก็อยากมีโชคมีลาภแม่นบ่ บางคนบอก โอ้ย ทำบุญแล้วหวังผล มันก็ต้องหวังแน่ล่ะ เจ้าว่าบ่ ยายชูใจ เจ้าว่าบ่ บักคำ คนที่เว้าแบบนี้นะ เฮ้ย ทำบุญแล้วหวังผล โอ้ย คนเฮามันก็ต้องหวังแน่ล่ะเนาะ กำลังใจเนาะ เงินเทวดาเนาะ แม่นบ่ ยายชูใจ เจ้าว่า ไม่ต้องไปหวังหรอก เพิ่นว่า ลางคนเขาเว้าเด้ เขาเว้าแบบนี้เด้ ธรรมดา ก็เลยว่าจั่งซี้นะ เงินเทวดา มันได้ยาก ใครเขาก็อยากได้ทั้งนั้นแหละ เฮาก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ คนเว้าก็เว้าไปทั่วทีปเนาะ คนเฮาทำบุญก็ต้องหวังผลนั่นแหละเนาะ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เพิ่นว่า ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ เพิ่นว่าอีกแหละ สาธุ เพิ่นว่า ก็อธิษฐานไปเนาะ คนเฮาเนาะ จักเป็นจริงบ่เป็นจริง เฮาก็บ่รู้ แม่นบ่ คำอธิษฐาน แต่ว่าก็หวังผลอยู่ ก็อยากมีโชคมีลาภ ก็อยากได้เงินเทวดาเนาะ เพราะว่าเงินทองมันหายากแม่นบ่ จิตใจเฮามันบอบบาง จิตใจเฮามันบอบบาง อย่าว่าแต่ยายชูใจเด้อ ยายใจก็บอบบางคือกัน ลางมื้อก็เดินใจลอยไปเลยเด้ เฮ็ดนี่ล่ะ เฮ็ดช่องนี่ล่ะ เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วเดี๋ยวนี้ ถืกคนเว้าแหน่ ถืกคนว่าแหน่ กำลังใจบ่มีนะ คนเว้าเฮาแหน่ อันลูกว่าแหน่ ผัวว่าแหน่ คนรอบข้างมันว่าเฮาแหน่นี่ กำลังใจเฮาก็บ่มีเด้ กำลังใจเฮาจิแป้วๆ เด้ มันจิแป้วๆ แห้งๆ ฝ่อๆ เด้ เจ้าเป็นคือข้อยบ่ เจ้าเป็นคือข้อยบ่ นี่ข้อยก็เกินชั่วโมงแล้วล่ะ ข้อยก็เลยคุยติดลม คันซั้นก็บ่ต้องทำบุญ <laughs> ประคำบอกว่าคันซั้นก็บ่ต้องทำบุญ แม่นอยู่ อันยายไก่ทำบุญ ยายไก่ก็อยากได้เงินเทวดาอยู่ หวังเงินเทวดาอยู่ อยากได้มีโชคมีลาภ เพราะว่าเฮาหาเงินยากเนาะ กว่าสิได้มาเนาะ เฮาไปเฮ็ดบุญ เฮาก็ต้องอยากถืกเลข อยากถืกเบอร์ อยากถืกหวย ได้เงินมาง่ายๆ แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าบางคนเขาว่าเฮาเนี่ย อุ้ย ทำบุญก็ต้องหวังผลด้วย ไม่ได้หรอก เพิ่นว่า มีคนเว้าเด้ แต่บ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ บ่อยากเอ่ยชื่อเขาเจ้าเนาะ กะหาหลักยึดเหนี่ยวนะจ้า กะหาหลักยึดเหนี่ยวนะจ้า คันซั้นก็บ่ต้องทำบุญ ประคำว่า จิตใจบอบบางเด้ พวกเฮานี่จิตใจบอบบางเด้ ถืกลูกว่าแน่ ผัวว่าแน่ คนรอบข้างมองแน่ เว้าแน่ เฮาก็คิดเด้บัดห่านี้ คิด เป็นหยังสิบ่คิด คิดคือกันนั่นล่ะ มันจิตใจมันฝ่อ จิตใจมันห่อเหี่ยว มันบ่มีกำลังใจจ้า กำลังใจบ่มี แม่นบ่